วันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต วันที่ หก มีนาคม สองห้าหกสี่ เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี ของการก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการเพื่อการผลิต ในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สวัสดีครับ ผมนายอำนวยศึกษาการราษฎรหมู่ที่หก ตำบลลาดน้ำเค็ม เป็นคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านลาดน้ำเค็ม เป็นการรวมตัวของประชาชนชาวหมู่หกลาดน้ำเค็ม เพื่อสะสมเงิน เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อเป็นการช่วยเหลือสมาชิก เอาไปใช้ทำประโยชน์ ก็คอยตรวจสอบสมาชิกว่าส่งเงินกันตามตามกำหนดไหม มีใครกู้แล้ว แล้วใช้คืนตามกำหนดไหม ติดตามผลงานของสมาชิกว่ากู้ไปทำประโยชน์อะไรบ้าง กู้ไปแล้วได้ประโยชน์ไหม
ค่ะ ดิฉันนางอนงบุญสะอาด อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ที่ หก ตำบลลาดน้ำเค็ม อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตของบ้านลาดน้ำเค็ม หมู่ที่ หก ตำบลลาดน้ำเค็ม อำเภอผักไห่ค่ะ ดิฉันเป็นสมาชิกตั้งแต่ก่อตั้งกลุ่มมาครั้งแรกเลยค่ะ ส่งเดือนละหนึ่งร้อยบาท ส่งทุกเดือน และดิฉันได้กู้ไปเพื่อไปซื้อโครงตะกร้า เชือกมัดฟางเพื่อจะสานผลิตภัณฑ์ตะกร้าเชือกมัดฟางขายค่ะ มีเงินหมุนเวียน ใครที่เดือดร้อนก็มากู้ไป แล้วก็ส่งคืนแบบเดือนหนึ่งก็ไม่มาก ดอกก็ไม่แพง เราก็เท่ากับช่วยกันเรื่องอาชีพเงินมีประโยชน์เพื่อเราก็มีเงินเก็บออมทุกเดือน โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราลำบาก
ครับผมนายประเสริฐเพชรงามนะครับประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านลาดน้ำเค็มหมู่ที่หกตำบลลาดน้ำเค็มอำเภอผักไห่ครับกลุ่มออมทรัพย์ของหมู่ที่หกนะครับก็ก่อตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ห้าสิบสองคนตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทเอ่อการตั้งกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยก็เพื่อเอ่อเป็นการให้คนในหมู่บ้านได้รู้จักการออมนะครับเพื่อเอ่อ เพื่อออมไว้ ใช้นะครับในในอนาคตนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ชาวบ้านที่คิดว่าอยากจะออมเนี่ยถ้าเกิดไปฝากธนาคารก็ต้อง ไปไกลนะครับ ก็เลย ออมกับที่เราเนี่ยก็จะได้ใกล้และก็สะดวกที่กลุ่มเราเนี่ยก็เกิด มาเปิดรับออมทุกเดือนนะครับ ก็จะทุกวันที่เจ็ดของเดือนก็เราจะมามีคณะกรรมการมาตั้งรับ เงินออมของสมาชิกสำหรับหมู่บ้านอื่นนะครับ ที่คิดจะก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับว่าตั้งกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยมันมีประโยชน์กับคนในหมู่บ้านหรือคนในชุมชนอย่างน้อยๆเขาได้รู้จักออมและอีกอย่างหนึ่งเมื่อมีความเดือดร้อนเนี่ยเขาสามารถ มากู้เงินของกลุ่มเนี่ยเอาไปใช้ในดอกเบี้ยที่ถูก